อันนี้จ่งให้มันนำเนี่ย
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบกับน้องบีพาอ้วนมื้อนี้ บรรยากาศยามมื้อเช้าลมหนาวเนาะ ลมหนาว ลมหนาว ยามมื้อเช้าของเฮา กำลังตากปลาพึ่งแล้วพี่น้อง ผู้ใดอยากได้กะสั่งนำน้องบีมาได้เนาะ โลละ 350 ค่าส่ง 80 บาท สำหรับปลา โอ้ ปลาบ่อนในสา อันนี้เฮาตากมื้อวานพี่น้อง มันกะเริ่มหมังแหน่จักหน่อย เฮาก็ต้องตากอีกประมาณแดดถึงสองแดดเนาะ ให้มันแห้งๆ เวลาเฮาส่งมันจะได้บ่โม่ จะได้บ่มีกลิ่นเนาะ ผู้ใดที่อยากได้กะสั่งมาได้ เฮ็ดตาข่ายเพิ่มเด้พี่น้อง เฮ็ดตาข่ายใหม่อีกพุ้นน่ะ สี่ถาดเลยมื้อนี้ ถาดใหญ่ อันนี้ตาลาวเฮ็ดตาข่ายให้ใหม่ โอ้ย งามอีหลีพี่น้อง แม่ลาวล้างทีละโตละโต มันก็เลยขาวจุนพูนจังซี้ อันนี้ปลาใหม่ของเฮาเพิ่งตากมื้อนี้ เพิ่งจะตากเนาะ เพิ่งตากเดี๋ยวนี้ล่ะ ขาวๆ ใส่ตาข่ายใหม่พร้อม ตาลาวเฮ็ดตาข่ายไม้ไผ่ให้เนาะ อันนี้ตากใหม่ๆ อันนี้เฮาตากมื้อวานพี่น้อง เห็นบ่ มันก็จะหมังแหน่ นี่ สีมันก็สิต่างกัน อันนั้นอันใหม่ อันนี้เฮาตากมื้อวานเนาะ เฮาก็จะได้ส่งประมาณอีกมื้ออื่น เฮาตากอีกจักแดดสองแดดเนาะ ให้มันแห้งๆ นี่ อันนี้อีก อันนี้เฮาก็ตากมื้อวาน บรรยากาศของเฮาที่เย็นๆ ธรรมชาติบ้านๆ พี่น้องเนาะ ตากปูตากปลา อากาศ ผู้ใดอยากได้กะสั่งกับน้องบีมาได้พี่น้องเนาะ ที่เฮามีกะปลาแห้งเนาะ 350 ไส้กรอก ไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อก็มีเด้อพี่น้อง บ่แม่นหม่ำเด้ เป็นไส้กรอกเนื้อเนาะ ไส้กรอกเนื้องัวเฮาจั่งซี้ล่ะ แจ่วบอง ปลาแห้ง ปลาส้มเนาะพี่น้อง ค่าส่ง 80 บาท สำหรับ 2 ถึง 3 กิโล 3 กิโลขึ้นไป เฮาก็สิได้คิดค่าส่งเพิ่มเนาะ เพราะว่าในอัตรา 80 บาทก็คืออยู่ที่ไม่เกิน 2 กิโลพี่น้อง บ่แม่นว่าระยะทางในน้ำหนักของเนาะ ผู้ใดที่อยากได้ก็สั่งกับน้องบีมาได้เนาะ สำหรับปลาแห้งของเฮา เฮาก็เริ่มตาก ลมวีวี มันก็คราวเดียวแล้วมันก็แห้ง เพราะว่าบรรยากาศมันเข้าหน้าหนาวนี่ สังเกตมึงนะ จักหน่อยสิได้มานั่งนี่แหละพี่น้อง มานั่งกีข้าว คือจั่งปีที่แล้ว ผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปน้องบีตั้งแต่แรกๆ ก็สิเคยเห็นเนาะ บรรยากาศมานั่งกีข้าวอยู่คูสา ลมหนาว ไปเฮา โอ้ เพิ่นกินข้าว ไปกินข้าวนำกันพี่น้อง ร่มเย็นๆ ผู้ใดล่ะ โอ้ยายบ่ น้องบีนึ่งปลา
ต่อต่อ
บาดมานี่อัน <laughs> น้องบีเอาอันปลาลงทางใต้เอาผักโพะพี่น้อง แม่ใหญ่แล้วก็จ่มของเราว่าปลาอยู่ไสคือนึ่งแต่ผักว่าซั่น ของเราบ่เห็นปลา มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าว กินข้าว นึ่งปลา นี่ นึ่งปลา อันนี้ข้อหมูย่าง โอ้ย หัวหมู ตำบักหุ่ง
หมกไข่ปลา ไข่ปลา
หมกปลา กับไข่ปลาเนาะ อันนี้จ่งไว้ให้พ่อถ้วยนี่ มากินข้าวนำกัน นี่แซ่บๆนำกันพี่น้อง บรรยากาศของเฮา ของย่าเรากิน เป็นดูดหัวปลา กับตำบักหุ่ง มา กินข้าว กินข้าว ทางนั้นมันอันมืด เลยหยับมาทางพี้ ข้าว กินข้าว หนาวใส่เสื้อแขนยาว ข้าว
ระวังนะ ระวังกลางนะ
มันเกิดรุ่นดอกรุ่นรวด
จำได้ไหม โอ้ย เจ็บท้องเลยนะ มาข้าอยู่เอาขึ้นดีไว้
เอาก็บ่ตก
ตกทำนี่นะ
ลม
ไปตกก็หลับ อีสานใต้ มาออกอยู่
จับไปแล้ว
รับขึ้นป้อมเล่น มันไปนอนเนี่ย ไปนอนถึงไปแปะ
กลุ่มสิคือชอบ
ไปยังปลาคบ แต่ก็สิเอิ้นเขา
รถ ขายรถ
เจ้าหาเสียง
พอดีรถเพิ่นมา เนาะ หัวกระจายข่าวเขาเจ้า มากินข้าวนำกันแซ่บๆพี่น้อง น้องบีกินได้บ่หลายเพราะว่า
กลางเด้อ
กินอัน ของมักไปแล้ว กาแฟ พอดีไปส่งน้องพิมพ์ไปโรงเรียนก็เลยได้กาแฟอีกแก้วหนึ่งพี่น้อง ขนาดละคือเขาเศร้าน้องเบียร์ จะหิวอีกอะ10 โมงกว่า หิว มากินข้าวนำตากับยายกับแม่ เนี่ยมักเพิ่นบ่ปากบ่ติงเลยแม่ใหญ่ เพิ่นย่านเพิ่นบ่อิ่ม น้องบีนึ่งปลา เพิ่นไปเปิดฝาซึ่งนึ่งปลาอีหยังคือบ่เห็นปลาแล้วอ่ะมีแต่ผักกะซั่น
กล่องข้าวน้อยค่ะแม่
แล้วย่านเราบ่อิ่ม
ขาหลาน
เกียบสะมั่วขาน้องบี ว่าฮอดนึ่งปลาจังไดคือบ่เห็นโตปลาแล้วว่ะ น้องบีเอาปลาลงข้างล่างแล้วเอาผักขึ้นข้างเทิงอะนะเอาผักอันกระจายออกไหมพี่น้องปกปลาไว้ เอาถามผู้นั้นถามผู้นี้หาปลาบ่เห็น
จอวางปืนด้วย
มากินข้าวนำกันแซ่บๆพี่น้อง เนาะ แม่อิ่มแล้ว ส่วนพ่อบ่ทันได้เข้ามาแต่นา แล้วเข้ามาแล้วแล้วก็จะได้ไป ตึกแหพี่น้องเฮาก็สิได้คั่วปลาตากให้พี่ให้น้องอีก จักหนาวบ่หนาวเมืองโลดแต่ละคนใส่เสื้อแขนยาวหมดพี่น้องอากาศมันเปลี่ยน2-3มื้อฝนตก2-3มื้อแดด มื้อนี้ก็เริ่มแดด น้องบีก็ สิซักผ้าอยู่ ซ่ามันแดด ปั่นผ้าให้เล็กน้อย โอ้ แม่ใหญ่ลาวเคี่ยนหน่อไม้ไว้ ลาวเคี่ยนหน่อไม้ไว้ หน่อไม้ที่เฮาต้มแล้วเอาเข้าตู้เย็นเด้อพี่น้อง เฮาก็มาเคี่ยนไว้ถ้าซุป ถ้าหมกใส่หมูก็ได้ หมกหน่อไม้ใส่หมูใส่ไก่ก็ได้พี่น้อง ไว้ถ้าซุปเนาะ ถ้าเป็นแกงเฮาก็ฝานเป็นลำเป็นลำเลยก็ได้ ผู้ใดอยากแกงอยากซุปอยากหมก ก็บรรยากาศมากินข้าวเช้านำกันพี่น้องเนาะ แดดออกมาแล้วเฮาก็ตากปลา ใผที่อยากได้ก็สั่งเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ สั่งกับน้องบีเข้ามาได้เนาะ เดี๋ยวน้องบีสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ 0932985082 เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ไว้ให้อีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับผู้ใดอยากได้ปลาส้มปลาแห้ง ไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อเนาะ แต่ว่าบ่แม่นหม่ำเด้อพี่น้อง เป็นไส้กรอก ไส้กรอกเนื้อ หลายคนสิคิดว่าเป็นหม่ำ บ่แม่นหม่ำเนาะ ใผอยากได้กะสอบถามราคากันเข้ามาทางไลน์ เดี๋ยวน้องบีขึ้นเบอร์ไว้ให้ทางไลน์พี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาจะได้ชี้แจงรายละเอียดทางไลน์กัน ใผที่อยากได้ ส่งทั่วไทยเนาะ ทั่วไทย ทั่วไทย ส่งไปหมดซุหม่อง ตากมังๆ ช่วงประมาณเที่ยงเฮาก็แฮ่งกลับอีกทางหนึ่ง มันก็สิแห้งพอดี พลิกอีกทางหนึ่ง ก็ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ ที่ติดตามน้องบีพาอ้วนเนาะ เดี๋ยวไปเคี่ยนหน่อไม้เนาะ ให้กำลังแรงใจ มื้อนี้เฮาก็ลำลากันไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดที่สั่งไปแล้วแซ่บเนาะ ก็ขอบพระคุณหลายๆ มื้อนี้เฮาก็ลำลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำ ขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็สวัสดีจ้าพี่น้อง